สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับรายการสายกฎหมายศัพท์กฎหมายวันนี้คุณอยู่กับผมภูมิพงษ์และคำศัพท์ในเรื่องคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงครับ สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรแต่ถ้าให้ผมแปลเองตามตัวเนี่ยผมให้เรียกว่าเป็น state of emergency อาจจะเป็น seriously นิดนึงนะครับผมก็คือท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะได้ตามข่าวสารแล้วแหละว่าประเทศไทยเนี่ยได้ใช้พรกฉุกเฉินเนื่องจากโควิด -19 เนี่ยหรือโควิด -19 เนี่ยครับผมมาตั้งแต่ปีมะโว้แล้ว ตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์นี้มาเป็นต้นมาเลยครับผมแต่ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาครับผมถ้าท่านผู้ฟังจำได้เนี่ยผมเคยพูดเรื่องพรกฉุกเฉินไปละตอนที่มีการประกาศใหม่ๆอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นภาพรวมของว่าเฮ้ยพรกฉุกเฉินคืออะไรและใครมีอำนาจได้บ้างแต่ EP นี้ครับผมเราจะมาเจาะลึกกันเลย ว่าคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ยที่ท่านนายกได้ประกาศมาเนี่ยมันคืออะไรกันนะ เอาง่ายๆนะครับผมสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยทำไมท่านนายกต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเพราะว่าประเทศไทยได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วอันนั้นก็ถือว่าเป็นขั้นเริ่มต้นใช่ไหมครับผมแต่ขั้นร้ายแรงเนี่ยมันมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ที่จะสามารถทำให้เนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐได้มีการใช้อำนาจเพื่อระงับยับยั้งเหตุการณ์ที่เคลมว่ามันร้ายแรงครับผมซึ่งการจะประกาศใช้ไอ้ขั้นกว่าหรือว่าขั้นร้ายแรงเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุใช่ไหมฮะและเหตุเนี่ยกฎหมายเนี่ยให้ไว้อยู่เอาไว้ง่ายครับผมคือ3+1เสมอ3มีอะไรบ้างอย่างแรกครับผมคือการก่อการร้ายครับการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในรัฐเนี่ยถ้ามันเกิดเกินกว่าที่จะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วไปและร้ายแรงมากและมันจะเกิดทันทีอย่างนี้ครับผมเราก็สามารถประกาศเรื่องของร้ายแรงได้ครับผมอย่างที่2ฮะคือการใช้ความรุนแรงต่อความมั่นคงครับผม ก็ตามที่ท่านเข้าใจครับผมก็คือถ้ามีการใช้ความรุนแรงเคลมว่าความรุนแรงที่รัฐเห็นว่าเป็นความรุนแรงนะฮะต่อความมั่นคงรัฐเป็นยังไงเนี่ย รัฐก็สามารถจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงได้ซึ่งเราต้องมาคุยกันนิดนึงคำว่าร้ายแรงเนี่ยเป็นยังไงก็ คุณต้องไปดูกันเองครับผมว่าไอ้ความรุนแรงที่ผมพูดต่อความมั่นคงของรัฐเนี่ย คนเรารับเลเวลของความร้ายแรงได้ไม่เท่ากันเนาะคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง discuss กันในทางวิชาการต่อไปครับผมแต่ไอ้ความร้ายแรงหรือความรุนแรงที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันต้องเกิดกับ3อย่างนะฮะกับความมั่นคงคือเกิดกับชีวิตคน เกิดกับทรัพย์สินของรัฐหรือทรัพย์สินของคนคนนั้นนะครับหรือว่าเป็นร่างกายของเขาก็คือมีการฆ่าเกิดขึ้นหรือเปล่ามีการทำร้ายทรัพย์สินเกิดขึ้นหรือเปล่ามีการทำให้ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยถ้าไอ้การทำ3อย่างเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงเนี่ย รัฐก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงได้นะครับแล้วก็สามารถประกาศใช้ประกอบที่ผมพูดไปได้อย่างที่3ครับผม ก็คือความปลอดภัยของรัฐแล้วก็ของคนในชาติครับผม ก็ถ้ามีเหตุการณ์ไหนที่รัฐมองว่าเฮ้ยการกระทำอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและความมั่นคงของชาตินะ รัฐก็สามารถประกาศเรื่องของร้ายแรงที่ผมพูดได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นฮะเมื่อมี3เหตุการณ์ที่ผมพูดก่อการร้ายใช้ความรุนแรงหรือว่าความปลอดภัยต่อความมั่นคงหรือว่าต่อรัฐเนี่ยมันต้องบวก1เสมอบวก1เสมอคืออะไรบวก1เสมอเนี่ยคือต้องเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาทันที ก็บอกแล้วครับผมว่าเป็นการฉุกเฉินอย่างร้ายแรง ก็ต้องแก้ไขทันทีครับผมเมื่อไหร่ที่รัฐเห็นว่าเฮ้ยเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นตามเหตุ1 2 3ข้อใดข้อ1และมีการที่ต้องแก้ไขทันทีก็รัฐสามารถประกาศทันทีครับผมว่าเฮ้ยสถานการณ์ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายนะเลวร้ายอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจะขอใช้พรกฉุกเฉินและอำนาจรัฐที่จะใช้ดังต่อไปนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเลยครับว่าอำนาจนั้นมีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่าว่าใครเป็นคนออกใครเป็นคนออกคุณเปิดข่าวมาคุณรู้ฮะว่าใครเป็นคนออกก็ตามนะครับผมกฎหมายเนี่ยบอกว่าคนที่ออกได้มี1คนก็คือท่านนายกออกกฎหมายเนี่ยว่าประกาศให้ในลงในราชกิจจานุเบกษาว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะปรับรัฐหรือว่า state หรือว่าจังหวัดหรือว่าพื้นที่ใดเนี่ยให้เข้าสู่ สถานการณ์ฉุกเฉินอย่างร้ายแรงก็อย่างที่ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยได้ประกาศให้กรุงเทพเป็นพื้นที่ที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉินแบบร้ายแรงนะครับผมโดยไม่ใช่แค่ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยสามารถบอกว่าเฮ้ยฉันอยากออกคนเดียวไม่ได้ท่านเนี่ยต้องใช้อำนาจตามพระราชกำหนดนี้ครับผมผ่านครม.หรือคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบด้วยก็คือท่านนายกบอกมาผ่านคณะรัฐมนตรีของท่านนายกประกาศมาปึ้งกฎหมายถึงจะมีผลครับผมคำถามต่อไปคือกฎหมายมีผลเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างกฎหมายเนี่ยให้อำนาจไว้อยู่10อย่างฮะความจริงแล้วแต่เดี๋ยวผมสรุปให้ย่อๆเนาะถ้าบอก10อย่างมันจะยาวเกินไปอย่างแรกเลยครับผม ก็คือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจับควบคุม บุคคลไหนก็ได้ครับผมที่เห็นว่าเป็นเหตุหรือหนึ่งในเหตุที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อันเป็นต้นเหตุของสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนะครับผมก็ คุณต้องคิดนะว่าเขาประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยเพราะอะไรอาจจะให้พูดก็คือพอม็อบใช่ไหมถ้าเลเซก็แบบ honestly แบบตรงตัวเลยว่ามันน่าจะเกิดจากเรื่องม็อบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณถึงจะเห็นว่ามีการประกาศว่าโอเคออกหมายเรียกออกหมายจับหรือว่ามีการจับตัวบุคคลหรือควบคุมตัวบุคคลที่เกิดเหตุในช่วงนั้นๆไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนฉีดน้ำหรือว่าเป็นการที่เข้าไป จับตัวในแยกปทุมวันหรือเป็นที่ไหนก็ตามเลเซเนี่ยก็คือเขาใช้อำนาจตามพรกนี้ครับผมว่าประกาศแล้วเสร็จปุ๊บคุณกระทำความที่เขาคิดว่าเป็นเหตุเหตุหนึ่งที่เป็นส่วนของการกระทำความผิดที่เขาคิดเขาเคลมว่ามันร้ายแรงนะเขาก็มีสิทธิ์จับตรงนั้นทันทีเลยซึ่งข้อที่2ต่อมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจับหรือควบคุมนะครับผม เจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถเรียกก็คือออกหมายเรียกครับผมให้คนคนนั้นเนี่ยเข้ามาให้ปากคำสอบถามข้อมูลว่าเฮ้ยคุณอยู่กับเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะแล้วคุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่าแต่คนคนนั้นเนี่ยต้องเรียกเข้ามาเพื่อเกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์ร้ายแรงที่เขาพูดถึงด้วยนะครับอย่างที่3ครับผมคือการยึดทรัพย์สินนั่นเองครับการยึดทรัพย์สินใดที่เขาคิดว่าเป็นเหตุที่เกี่ยวกับสถานการณ์ร้ายแรงที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาสามารถทำได้ครับผมอย่างที่4ฮะ คือการตรวจหรือ ค้นหรือทำลายอสังหาริมทรัพย์อาคารหรือว่าที่ที่พักอาศัยนั้นหรือว่าสถานที่ใดก็ได้ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นต้นเหตุหรือเปล่าของเหตุนี้ที่เกิดขึ้น ซึ่งอันนั้นไม่ใช่จุดพีคของเรื่องนี้ฮะจุดพีคของเรื่องนี้จุดพีคจุดแรกนะครับผมก็คือข้อต่อไปข้อที่5ก็คือสามารถตรวจสอบระงับยับยั้งสื่อสิ่งพิมพ์จดหมายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรรัฐสามารถบอกว่าหยุดยั้งได้ก็ที่คุณเห็นเขาออกมานะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับ Telegram สิ่งเนี้ยอันนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะสามารถออกตามพระราชกำหนดฉุกเฉินได้เลยนะว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงขอให้ยกเลิกการใช้ Telegram การใช้ Twitter แต่ปัญหาของพวกเนี่ยครับผมการตรวจสื่อตรวจอะไรอย่างเงี้ยอำนาจของรัฐรัฐหนึ่งเนี่ยเวลาเขาออกมาใช่ไหมครับมันก็จะอยู่แค่ในอาณาเขตผมไม่รู้นะว่า Telegram เนี่ยอยู่ในประเทศไทยมีเบสอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าหรือ Twitter เนี่ยถูกคิดค้นด้วยคนไทยหรือเปล่าคุณผู้ฟังก็ต้องคิดเองนะครับผมว่าคำสั่งของรัฐมีไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าแต่คำสั่งของรัฐเนี่ยมีถึง Call My Lawyers เราแน่นอนซึ่งเราเนี่ยก็ ปฏิบัติตามนั้นนะครับแต่ก็ยังมีท่านผู้ฟังจะเห็นใช่ไหมครับผมว่ามีสิ่งบางอย่างมีคำสั่งมาให้ สื่อหลายๆเจ้าไม่ว่าจะเป็น The Reporters หรือว่าโอ้ผมจำชื่อทั้งหมดไม่ได้ประชาไทยเหรอก็คือสื่อที่เขาเขียนลงมานั้นนะครับผมเขาบอกให้หยุด แสดงความคิดเห็นของฝั่งผู้ชุมนุมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมจำ word exactly ไม่ได้คือเขาบอกให้หยุด แล้วก็ลบ ข้อมูลที่ได้ store ไว้ใน database ของคุณหรือว่าในเว็บเพจหรือในไหนทั้งหมดนะครับผมซึ่งเราก็เห็นสื่อเนี่ยที่เป็นฐานันดรที่4เนี่ยได้บอกแล้วว่า เขายังเชื่อมั่นนะครับในการทำตามจริยธรรมสื่อ ทำตามเสรีภาพที่เขาเชื่อว่าประชาชนควรจะต้องรู้ว่าการทำงานหรือทำข่าวอย่างเป็นกลางอย่างเงี้ย มันมีประโยชน์ต่อสังคมซึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมาผ่านจุดพีคจุดแรกไปละจุดข้อต่อไปเป็นข้อที่6ครับผมก็คืออันนี้คือแบบโคตรกว้างอ่ะข้อ6บอกเลยครับว่าห้ามกระทำหรือ ให้กระทำการใดๆ ที่เป็นการยับยั้งเหตุ ร้ายแรงนั้น เป็นไงฮะยาวนะก็คือก็อย่างเงี้ยครับผมอำนาจก็กว้างมากครับผมตามพระราชกำหนดนี้ในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงซึ่งข้อต่อมาครับผมเป็นข้อที่7ผมขอรวบข้อที่8เลยได้ไหมเพราะมันมาด้วยกันเลยครับผมข้อที่7ข้อที่8เนี่ยเราจะพูดในรวบเป็นข้อเดียวเลยคือ1ห้ามออกนอกห้ามคนเนี่ยในราชอาณาจักรเนี่ยออกนอกประเทศแล้วข้อที่8บอกว่าห้ามคน ต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศ คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่ห้ามคนใน คนที่เป็นชาวไทยของเราเนี่ยเข้ามาในประเทศเพราะจริงๆเรามีสิทธิตามรัฐธรรมนูญครับผม <laughs> ที่เราสามารถเข้ามาได้นะฮะตามรัฐธรรมนูญคุณไม่สามารถปฏิเสธให้คนชาติไหนเนี่ยเข้าประเทศเราได้มันผิดก็ถึงได้มีแต่การห้ามให้คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศตอนนั้นได้ครับผมข้อที่9บอกเลยครับผมว่าสิ่งของใดจริงๆในมาตราเนี้ยเขาบอกเยอะมากเลยนะในอนุมาตราเนี้ยเขาบอกเลยว่าแบบเอ้ยอาวุธอะไรเงี้ยผมสรุปเลยเขาเนี่ยมีสิทธิประกาศให้คุณนะห้ามครอบครองสิ่งของใดหรือไม่ครอบครองสิ่งของใดได้ นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าพรุ่งนี้เขาบอกว่าถ้าคุณครอบครองโทรโข่งแล้วผิดเนี่ยหรือครอบครองโทรโข่งได้แค่คนละอันอย่างเงี้ยเขาสามารถทำได้นะครับผมถ้ามันเกี่ยวกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่เขาพูดถึงซึ่งตอนนี้ผมพูดถึงม็อบนะไม่ได้พูดถึงโควิดเพราะว่าอาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงเทพเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะหมายถึงม็อบนะครับหรือสถานการณ์ความไม่สงบตอนนี้นะครับผมอ่ะข้อต่อมาข้อที่10ข้อที่10จะเป็นข้อที่บอกว่าให้ทหารเนี่ย ต้องเข้ามาช่วยคุณตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วครับผมท่านฟังอาจจะงงว่าเฮ้ยคุณภูมิทำไมถึงต้องมีการกำหนดอนุมาตรานี้ล่ะเพราะจริงนะครับผมเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยหรือว่าทหารพี่ๆทหารที่เรารู้จักเนี่ยครับผมเขาไม่ได้มีอำนาจตาม กฎหมายอาญาหรือกฎหมายใดในการไประงับเหตุในประเทศนะครับผมและที่ของเขาเนี่ยคือเขาเนี่ยดูแลความมั่นคงของประเทศใช่ไหมครับผมความมั่นคงของประเทศที่เขาพูดถึงเนี่ยมันก็คือเรื่องที่ความเป็นอยู่ของรัฐเขาไม่ได้มาดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยของประชาชนทั่วไปธรรมดานะฮะซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครองในท้องที่นั้นเช่นคุณปลัดผู้ว่าจังหวัดนายอำเภอคนที่คุณเห็นในศาลากลางหรือว่าถ้าคุณเป็นคนเทพก็สำนักงานเขตนะครับผมเนี่ยก็จะมี10ข้ออย่างนี้ครับผมถ้าฟังก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับผมว่าไอเหตุการณ์ร้ายแรงเนี่ยใครเป็นคนออก ด้วยเหตุอะไรได้บ้างและมีอำนาจอะไรได้บ้างซึ่งต่อไปเนี้ยเวลาคุณดูข่าวหรือคุณดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมคุณจะเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยคุณภูมิเนี่ยเขาพูดถึงสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงแล้วเขาหมายความว่าไงกันนะและเขาจะมีอำนาจอะไรบ้างขึ้นล่ะซึ่งคุณก็ได้ฟังแล้วมันไม่ยากที่คิดครับผมคุณฟังแล้วคุณก็ค่อยไปแกะทีละข้อว่าเอ้ยที่รัฐเขาทำอย่างนั้นที่เขามีรถอย่างนั้นอย่างนี้มาและที่แบบเราเนี่ยสมมติเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเราควรต้องรับมือยังไงนะครับผมคือไม่ว่าคุณจะอยู่ทางฝ่ายการเมืองทางไหนมีความเห็นการเมืองอย่างไรอย่างหนึ่งที่ผมภูมิพงศ์คืออันนี้ผมพูดในฐานะตัวเองนะไม่ได้พูดในฐานะของเพื่อนคือคุณออฟคุณแนทด้วยก็คือผมเนี่ย ไม่อยากให้ทุกคนเห็นด้วยการใช้ความรุนแรงนะครับว่าแบบเฮ้ย การที่ใครคนหนึ่งจะต้องถูกทำร้ายร่างกายถูกอะไรเนี่ยโดยที่แบบมันรุนแรงเกินไปอ่ะเราไม่สนับสนุนจริงๆนะครับผมซึ่งถ้าคุยกันด้วยเหตุผลไม่ว่าคุณจะเห็นยังไงเนี่ยเรายินดี discuss กับเรื่องนี้แต่ถ้าคุณพูดด้วยอารมณ์หรือคุณพูดด้วยทัศนคติที่คุณไม่คิดจะรับฟังใครคุณจะด่าใครอย่างเดียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับผมซึ่งวันนี้ผมภูมิพงษ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ